ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง รัฐมนตรีเขมรออกมาคุยโว ว่าไม่เห็นต้องพึ่งน้ำมันจากไทย ตอนนี้ก็อยู่กันดีมีกินสบาย ไม่ระคายผิวเลย โอ้โห ก็คงจะจริงนะครับท่านสำหรับกลุ่มพวกท่านไงครับ ที่อยู่ดีอยู่สบาย งั้นเราลองไปดูกันหน่อยครับ สภาพชาวเขมรล่าสุดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อยู่ดีกินดีแค่ไหน หลังจากไม่ใช้น้ำมันไทย หลังจากที่ไทยปิดด่านไป แหล่งหัวใจสำคัญอย่างปอยเปตเป็นยังไงบ้าง เกษตรกรเขมรกินดีกันแค่ไหน เราจะมาชำแหละให้ดูทีละข้อเลยล่ะครับ ว่าที่รัฐมนตรีเขมรพูดนั้น มันจริงแค่ไหน
อือหือ รอดูเลยค่ะว่าจะโป๊ะแตกไหม
ฮะเอาละครับ เรื่องนี้ผมต้องบอกว่าสื่อใหญ่ของเขมรอย่าง อาร์ เอฟ ไอ เนี่ยเขารายงานเองเลยว่าเมืองปอยเปตที่เคยเป็นหัวใจเศรษฐกิจชายแดน ตอนนี้กำลังทรุดหนักมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยครับก็คือรายได้ในส่วนพื้นที่มันหายไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องบอกว่านี่มันแทบจะหมดตัวเลยฮะ ส่วนสาเหตุหลักก็มาจากความขัดแย้งระหว่างชายแดนกัมพูชาไทยที่ยืดเยื้อนั่นแหละครับ และเรื่องนี้เนี่ยครับมารุนแรงถึงขณะที่ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสของบ้านเรา ยังประเมินเลยว่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชามันหดตัวลงไปถึง ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า พอมาถึงเดือนกันยายนสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก การค้าชายแดนไทยกัมพูชาดิ่งถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ คือสถานการณ์ของชาวบ้านที่นั่นเนี่ยโอ้โหเลวร้ายขั้นสุดเลยครับ ชาวบ้านบางคนถึงกับเก็บขยะขาย แล้วนายดินพุทธีที่เป็นถึงประธานสมาคมเศรษฐกิจของเขมรเอง ก็ออกมายืนยันกับสื่อ อาร์ เอฟ ไอ ด้วยตัวเองเลยว่าชาวบ้านเขมรที่ปอยเปตเนี่ยครับรายได้หดไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ และที่แย่ไปกว่านั้นคือบางคนไม่มีงานทำเลยแม้แต่น้อยแหมต้องบอกว่าเลวร้ายสุด
อือหือ จริงค่ะ
ๆ แล้วผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่คนเท่านั้นนะครับ พวกธุรกิจคาสิโนที่เคยเฟื่องฟูเพราะคนไทยข้ามไปเล่นเนี่ยก็เจ๊งระนาว มีรายงานจาก Inside Asian Gaming บอกว่า พอไทยเราเริ่มคุมเข้มชายแดนสั่งห้ามคนไทยข้ามไปเล่นการพนันเนี่ย อัตราการเข้าพักของโรงแรมในปอยเปตลดฮวบเลยครับ และพนักงานคาสิโนที่เป็นคนไทยก็ข้ามไปทำงานไม่ได้อีกด้วย
อ่า
จำนวนพนักงานลดฮวบไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับ บริษัทใหญ่ที่ทำคาสิโนอย่าง Donoco International ที่เป็นเจ้าของ Star Vegas ก็ออกมายอมรับเองเลยครับว่าธุรกิจได้รับผลกระทบอย่างหนัก มันพังกันไปทอดๆไปหมด ล่าสุดช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยครับก็มีข่าวเศร้าที่หญิงไทยต้องตกตึกเสียชีวิตในปอยเปตอีก เห็นไหมล่ะครับว่ามันเกิดความวุ่นวายและปัญหาอาชญากรรมที่ตามมาเยอะมากครับ และในขณะที่เศรษฐกิจในเขมรกำลังพังพินาศเนี่ยภัยธรรมชาติก็มาซ้ำเติมอีก โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วมกับโครงสร้างที่เปราะบางของเขาเนี่ยมันเผยให้เห็นความล้มเหลวในการบริหารจัดการแบบเต็มๆเลยแหละครับ เพราะมีรายงานว่าสะพานเหล็กสายหลักเนี่ยได้ถล่มขณะที่รถบรรทุกกำลังขับผ่านทำให้ถนนสายนั้นจะถูกตัดขาดไปเลยแหมซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆครับ
โอ้โหแล้วถนนสายอื่นล่ะคะ รอดไหม
อือฮึโดนกันทั่วหน้าเลยแหละครับ กระทรวงโยธาธิการและการขนส่งของเขาเนี่ยต้องออกมาประกาศเตือนประชาชนเองเลย ให้งดใช้ถนนหมายเลข สามห หนึ่งสี่ เพราะถูกน้ำท่วมหนักมาหลายวันจนใช้การไม่ได้แล้ว แต่ไอ้ที่หนักกว่านั้นเนี่ยครับคือเขาต้องสั่งห้ามรถบรรทุกหนักทุกประเภท วิ่งผ่านถนนหมายเลขหนึ่งซึ่งถนนเส้นนี้มันสำคัญมาก เพราะว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมเมืองหลวงอย่างพนมเปญไปถึงชายแดนเวียดนามด้วยนี่สิ
อ่า
แล้วคือตอนนี้นะครับสภาพมันเริ่มจะพังลงมาหมดเพราะน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเนี่ยแหละครับ ลองคิดดูครับ ทางตะวันตกที่ติดกับไทยเองก็มีปัญหาการค้าหยุดชะงัก พอจะหันไปพึ่งทางตะวันออกที่ติดกับเวียดนาม เส้นทางหลักก็กำลังจะพังอีกแหม่เหมือนโดนปิดล้อมทั้งสองด้านเลยครับ เพราะล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมชาวบ้านในพนมเปญเองเนี่ยครับก็ยังต้องออกมาขอความช่วยเหลือจากทางการเลย เพราะเจอปัญหาน้ำท่วมขังต่อเนื่องมาหลายวัน
ขอความช่วยเหลือเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าตลกเนี่ยก็คือในช่วงเวลาที่โครงสร้างพื้นฐานบ้านตัวเองกำลังพังนะครับ ยังมีเพจของเขมรไปปั่นข่าวปลอมว่าสะพานกรุงเทพบ้านเราถล่มมีคนเสียชีวิต เจ็ดสิบหก คน โอ้โห คือมันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยครับ กรมทางหลวงชนบทบ้านเราต้องออกมาแก้ข่าวกันวุ่นวายเลยครับ ผมต้องบอกเลยว่าไปเรื่อยจริง ๆ ครับเขมรแทนที่จะไปแก้ปัญหาของตัวเอง กลับมาปล่อยข่าวปลอมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจซะงั้น
อือหือ ขยันสร้างเรื่องจริง ๆ ค่ะเขมร
ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนภาคการเกษตรเนี่ยคือหัวใจของคนส่วนใหญ่ในประเทศเขาเลยนะครับ พอโดนน้ำท่วมเข้าไปทีนี่ก็เจ็บหนักเหมือนกัน แถมมีรายงานจากจังหวัดโพธิสัตว์ว่านาข้าวจำนวนกว่า หนึ่งพัน ไร่ถูกน้ำท่วมจนเสียหายไม่เหลืออะไรเลย
อือหือ ชาวนาถึงกับร้องโอดโอยเลยค่ะว่าหมดตัวแล้ว
คือความเสียหายระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ที่เดียวนะครับ แต่ยังมีรายงานจากฝั่งเวียดนามที่อยู่ติดกันเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาก็บอกว่านาข้าวเสียหายไปเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฮกตาร์เหมือนกัน โอ้โห แสดงว่าอุทกภัยครั้งนี้มันรุนแรงและเป็นวงกว้างมากเลยนะครับในบ้านเขาอ่ะ
แหม ชาวนาเขมรคงช้ำใจน่าดูเลยนะคะ
ถูกต้องแหละครับ ผู้เชี่ยวชาญบ้านเขาเองก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะครับ ว่าปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามต่อภาคเกษตรของเขมรอย่างรุนแรงเลยล่ะ ไหนจะปัญหาต่างๆที่มันลุมเล้าเขมรตอนนี้เองเนี่ยมันก็คือหลักฐานที่ว่าเขมรกำลังเผชิญกับความล้มเหลวทุกด้าน ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองอีก ไหนจะภัยพิบัติที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ปัญหาที่มันสะสมมานานจากโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังมีปัญหาใหญ่รอวันพังอีก โอ้โหโดนทุกด้านเลยล่ะครับ
อ้าวแล้วรัฐบาลเขมรนี่ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอคะ
อือต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับรัฐบาลเขมรเงียบกริบก็คือปล่อยให้ประชาชนตัวเองรับกรรมไปเต็มๆครับไม่มีมาตรการช่วยเหลืออะไรเลยในขณะที่ชาวบ้านเขมรก็อดอยากมากขึ้นจนต้องไปเก็บขยะขายไหนจะถนนก็พังมีหนำซ้ำนาข้าวยังเสียหายอีกและรัฐบาลเขมรเนี่ยกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะส่วนทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับเขาก็มองว่าถ้ารัฐบาลยังนิ่งเฉยปล่อยให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยอีกไม่นานเขมรล่มสลายแน่ซึ่งมันไม่เกินจริงแน่นอนครับเพราะความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลมันก็จะหมดไปแล้วนั่นเองครับ
อือหือ
ส่วนเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาปี สองห้าหกแปด เนี่ยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของเขมรออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบมั่นเลยครับว่าการที่เขมรระงับนำเข้าน้ำมันจากไทยมา สี่ เดือนกว่าแล้วเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับคนเขมรเลยแม้แต่น้อยครับยังไม่หมดนะเขายังบอกอีกว่าประชาชนเนี่ยมีเงินสำหรับซื้อเชื้อเพลิงได้ทุกๆแห่งและมันไม่ส่งผลกระทบต่อราคา แหมสบายแค่ตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
นั่นสิคะ ประชาชนอดอยากจะตายกันหมดอยู่แล้ว ยังพูดแบบนี้อีก
ใช่ไหมล่ะครับ ความจริงเนี่ยมันสวนทางกับคำพูดของรัฐมนตรีเขาอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะการระงับนำเข้าน้ำมันจากไทยเนี่ยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองห้าหกแปด แล้ว หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ยราคาน้ำมันหน้าปั๊มในเขมรมันดีดตัวพุ่งพรวดเลยอ่ะจากเดิมที่เคยอยู่ที่ลิตรละประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาท มันกระโดดไปอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า บาท โอ้โห คือราคาขึ้นพรวดเดียวเนี่ยสามสิบถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อือหือ
ส่วนข้อมูลจากปั๊มปตทกับ แอล เอช อาร์ ที่อยู่แถวปอยเปตเนี่ยครับก็ระบุชัดเจนว่าน้ำมันดีเซลขายอยู่ที่ลิตรละ สี่พันแปดร้อย เรียว หรือประมาณ สามสิบเก้า บาท เบนซินธรรมดาลิตรละ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เรียว หรือประมาณ สี่สิบ บาท ส่วนเบนซินซุปเปอร์นี่แพงสุดเลยครับเพราะลิตรละ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เรียว หรือประมาณ สิบห้า บาท แล้วไอ้ที่รัฐมนตรีก็พูดว่าราคาปกติเนี่ยมันไม่จริงเลยแม้แต่น้อย
เอาแล้วที่เขาบอกว่ามีน้ำมันเพียงพอให้ประชาชนใช้ล่ะคะ เป็นเรื่องจริงไหมคะเนี่ย
อืมโกหกอีกนั่นแหละครับ พอราคามันแพงขึ้นเนี่ยก็ต้องไปหาแหล่งน้ำเข้าใหม่ที่ไกลกว่าเดิม มันก็เลยเกิดภาวะขาดแคลนตามมาทันทีแล้วเนี่ยสิครับ เกือบจะทันทีหลังประกาศหยุดนำเข้าแค่วันเดียวเองเนี่ย หลังจากนั้นยังมีรายงานว่าชาวเขมรนะโดยเฉพาะพวกที่ขับรถหรูๆเนี่ยขับรถข้ามแดนมาฝั่งไทยเป็นร้อยๆคันเลยด้วยนะครับเพื่อมาเติมน้ำมันบ้านเราโดยเฉพาะทำไมถึงต้องทำแบบนั้นก็เพราะราคามันต่างกันเยอะมากไงล่ะครับตอนนั้นน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า บ้านเราลิตรละประมาณ สี่สิบเอ็ด บาท แต่ที่เขมรเนี่ยราคาพุ่งไปถึง สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทแล้ว ส่วนดีเซลบ้านเรา สามสิบเอ็ด บาทกว่าๆแล้วของเขาปาเข้าไป สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท
อ้าว
แล้วยังไม่ใช่แค่มาเติมเต็มถังแล้วกลับเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขามีวิธีการที่เหนียวกว่านั้นอีก ก็คือพอเติมเต็มถังจากฝั่งไทยเสร็จ กลับขึ้นมาไปดูว่าปุ๊บก็จะดูดน้ำมันออกจากรถไปเก็บไว้ในถัง สองร้อย ลิตร แล้วพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็ขับรถถังเปล่าๆข้ามมาเติมใหม่ คือเขาทำแบบนี้ทุกวัน จนมีภาพออกมาว่าบ้านคนรวยๆในฝั่งโน้นเนี่ยจะมีถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรวางเรียงกันเป็นตับเลยแหละครับ แล้วนี่มันคือการกักตุนนั่นเอง คาดว่าเขากลัวภาวะขาดแคลนและราคาน้ำมันที่จะแพงขึ้นไปอีกในอนาคต และแบบเนี้ยจะบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วราคาน้ำมันบ้านเขาเนี่ยมันกลับมาปกติอย่างที่เขาว่าหรือยังคะเนี่ย
ยังเลยครับ เพราะจากข้อมูลล่าสุดของปั๊มเขมรเนี่ย ราคาน้ำมันเบนซินธรรมดายังอยู่ที่ลิตรละ สามพันแปดร้อย เรียวหรือประมาณ สามสิบสี่ บาท ส่วนดีเซลอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ เรียวหรือ สามสิบสาม บาทครับ คือถ้าดูข้อมูลจาก Global Petrol Prices นะครับ ราคาน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เรียวหรือประมาณ สี่สิบ บาท ส่วนดีเซลอยู่ที่ สามพันแปดร้อย เรียวหรือประมาณ สามสิบสี่ บาท
อา
แล้วถ้าเทียบกับราคาก่อนที่จะมีเรื่องกันนะครับ ตอนนั้นน้ำมันเบนซินธรรมดาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาท ซึ่งตอนนี้ก็ยังแพงกว่าเดิมอยู่ดี
อา
แล้วถ้าเทียบกับราคาบ้านเราวันนี้ที่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ลิตรละ สามสิบเอ็ด บาทกว่าๆนะครับ ก็จะเห็นว่าของเขายังแพงกว่าเราเยอะมาก
อืม
สรุปคือคำพูดของรัฐมนตรีเขาเนี่ยครับ มันไม่มีความจริงเลย
อา
ราคายังคงแพงกว่าปกติแถมยังไม่กลับสู่ภาวะเดิมด้วย
อือหือการเมืองเขมรนี่ทำเศรษฐกิจกับประชาชนเดือดร้อนไปหมดเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แถมพวกนักวิเคราะห์เขาก็มองแบบนั้นว่ามันคือการทำร้ายตัวเอง เพราะเขมรเนี่ยปกติแทบไม่มีน้ำมันสำรองเก็บไว้ เพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะเขาสามารถนำเข้าจากไทยได้ง่ายและสะดวกกว่าไงล่ะครับ
อ่า
คืออยากได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินสร้างคลังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ พอมาตัดช่องทางนี้ทิ้งไปดื้อๆเนี่ยก็เลยเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมาซะอย่างนั้นนะครับ
อ่า
และผลกระทบมันไม่ได้จบแค่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ พอน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนของทุกอย่างมันแพงขึ้น ถ้าขนส่งสินค้าทุกชนิดมันก็แพงตามไปด้วย ตั้งแต่อาหารการกินเสื้อผ้ายารักษาโรคทุกอย่างในเขมรนี่ราคาขึ้นหมดครับ
ค่ะ
ภาระทั้งหมดก็เลยตกไปอยู่ที่ประชาชนธรรมดากว่า สิบหก ล้านคน ที่ต้องมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น จากการตัดสินใจทางการเมืองของผู้นำเขาไงล่ะครับ
อือหือ
แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเรียกร้องให้สถานีบริการน้ำมันในเขมรเนี่ยหยุดนำเข้าน้ำมันจากไทย โดยอ้างว่าทนต่อการดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ คือนักธุรกิจที่ชื่อเตียเสียม ซึ่งเป็นผู้ถือสิทธิ์ปตทในเขมรนั่นแหละ
ค่ะ
แต่หลังจากเกิดการปะทะไม่นานเขาก็ไปตั้งบริษัทน้ำมันของตัวเองขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า Peace Petroleum
อา
แล้วก็นำเข้าน้ำมันจากประเทศอื่นมาขายในปั๊มที่เคยเป็นของปตทมาก่อน
ค่ะ
คนเนี่ยเขาก็คาดกันครับว่าเหมือนกับวิกฤตที่สร้างความเดือดร้อนให้คนทั้งประเทศ กลับกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจให้กับคนอย่างคนพวกนี้ไปซะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
สรุปคือโกหกทั้งระบบเลยครับ ถ้าจะให้ชำแหละเป็นข้อๆเนี่ยครับว่าการหยุดนำเข้าน้ำมันจากไทยมันส่งผลเสียกับเขมรยังไงบ้างเนี่ย ข้อแรกเลยคือราคาน้ำมันพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์จากลิตรละ สามสิบ บาทกลายเป็น สี่สิบห้า บาทในเวลาไม่กี่วัน และจนถึงทุกวันนี้ราคาก็ยังไม่กลับมาเป็นปกติเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
ส่วนข้อสองเนี่ยครับเกิดภาวะขาดแคลนและการกักตุน จนคนต้องขับรถข้ามประเทศมาเติมน้ำมันบ้านเรา มันแสดงให้เห็นว่าระบบการจัดหาน้ำมันภายในประเทศของเขาล้มเหลว
อา
ต่อมาข้อสามครับคือค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้น เพราะน้ำมันคือต้นทุนของทุกอย่าง พอค่าขนส่งแพงสินค้าอุปโภคบริโภคก็แพงตามเป็นลูกโซ่ ส่วนข้อสี่นี่ซ้ำเติมปัญหาไฟฟ้าที่เมืองปอยเปตเนี่ยนอกจากน้ำมันจะขาดแคลนแล้ว ไฟฟ้าก็ยังติดติดดับดับๆอยู่บ่อยครั้งทำให้คนต้องไปใช้เครื่องปั่นไฟ ซึ่งก็ยิ่งต้องการน้ำมันมากขึ้นไปอีกครับ เลยกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต และข้อสุดท้ายคือเปิดโปงจุดอ่อนของประเทศ ที่ไม่มีคลังน้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์เลย เพราะเคยชินกับการพึ่งพาไทยมาตลอด ทั้งหมดนี้มันคือผลกระทบด้านลบล้วนๆที่เกิดขึ้นจริง และสวนทางกับคำพูดของรัฐบาลเขาทุกอย่างนั่นเองครับ
เขาต้องโกหกแบบนี้เพราะว่ารักษาหน้าตัวเองนะสิคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าในเวทีระหว่างประเทศ ในตอนที่กำลังมีความขัดแย้งตึงเครียดกับไทยอยู่เนี่ยครับถ้าจะให้การออกมายอมรับว่านโยบายในบ้านตัวเองมันผิดพลาด และกำลังสร้างความเสียหายใหญ่หลวง มันก็เท่ากับเป็นการแสดงความอ่อนแอและเสียศักดิ์ศรีเขาก็เลยต้องปั้นเรื่องว่าไม่มีระคายผิวเพื่อสร้างภาพว่าตัวเองแข็งแกร่งและไม่สะทกสะท้าน
ค่ะ
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือการควบคุมคนในประเทศ เขาต้องการควบคุมกระแสข่าว ป้องกันไม่ให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาต่อต้านรัฐบาล และรักษาภาพลักษณ์ของผู้นำที่เข้มแข็งที่กำลังปกป้องเกียรติภูมิของชาติอยู่ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ในเขมรวันนี้ ที่ภายนอกอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้างในมันเต็มไปด้วยรอยร้าว ทั้งจากเศรษฐกิจที่พังทลาย ภัยพิบัติที่รุนแรง และที่สำคัญที่สุดคือ รัฐบาลที่เลือกจะโกหกประชาชนของตัวเอง แทนที่จะยอมรับความจริง และแก้ไขปัญหา กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ